Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wahai Tuhanku, lapangkanlah bagiku dadaku dan mudahkanlah bagiku tugasku. Dan lepaskanlah simpulan dari lidahku supaya mereka faham perkataanku.
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านนะคะ และนักเรียนที่น่ารักของมีทุกๆคนนะคะลูก วันนี้นะคะ วันจันทร์ที่ 24 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะ ก็มาพบกับมีอีกครั้งนะกับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะคะคาบสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะลูก ในวันนี้นะคะเราก็จะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ใหม่นะคะลูกก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะอุมีได้ให้นักเรียนทบทวนบทเรียนนะคะ ตั้งแต่ หน่วยที่เราเรียนตอนอยู่ป.3 เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะคะ ลูกให้เราบอกชื่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ใช่ไหม จากเกมที่มีให้นะคะ สัปดาห์ที่แล้ว ในเมื่อเรารู้จัก อุปกรณ์ของคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ ลูกว่ามีชื่ออะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะคะในวันนี้นะคะ ลูกเราจะมาดูว่า แล้วอุปกรณ์เหล่านั้นนะคะทำงานอย่างไรนะคะ ลูก เดี๋ยวมีจะขอ อธิบายเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้นี้ก่อนนะคะ ลูกสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะลูก เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การเขียนโปรแกรมโต้ตอบกับผู้ใช้ การเขียนโปรแกรมด้วย Scratch แล้วก็การออกแบบอัลกอริทึมนะคะ ในหนังสือของนักเรียนนะคะ ก็ จะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่ 93 นะคะ แล้วก็พลิกหน้าถัดไปนะคะ ก็จะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะ อุมีอยากจะให้นักเรียนได้ดูวิดีโอนะคะ ลูกก่อนที่เราจะไปเริ่มทำใบงานนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอ เดี๋ยวอุมีจะให้คำศัพท์สำหรับวันนี้ก่อนนะคะลูกคำศัพท์สำหรับวันนี้นะคะก็คือ input device นะคะ input device แปลว่าอะไร เดี๋ยวนักเรียนหาในหนังสือได้เลยนะคะ ในหนังสือจะมีอยู่ในหน้าของศัพท์เทคโนโลยีน่ารู้นะคะ ลูกจะมีคำตอบให้เรานะคะโอเค เดี๋ยวถ้าเราพร้อมแล้วเนาะ อุมีอยากจะให้นักเรียนดูวิดีโอก่อนนะคะ แล้วเรามาเรียนรู้ผ่านใบงานกันเลยนะคะลูก โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูวิดีโอกันก่อนนะคะ
เรียนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าคอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไร มาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนที่ 1 รับข้อมูล คอมพิวเตอร์จะรับข้อมูลและคำสั่งผ่านอุปกรณ์นำเข้าข้อมูล คือ คีย์บอร์ด เมาส์ กล้อง สแกนเนอร์ และไมโครโฟน เป็นต้น ขั้นตอนที่ 2 ประมวลผลข้อมูล หรือ CPU ใช้คำนวณและประมวลผลคำสั่งต่างๆ ตามโปรแกรมที่กำหนด ขั้นตอนที่ 3 จัดเก็บข้อมูล คอมพิวเตอร์จะเก็บข้อมูลลงในอุปกรณ์ที่เก็บข้อมูล เพื่อให้สามารถนำมาใช้ใหม่ได้ สามารถแบ่งออกได้ 2 ประเภท คือ 1. หน่วยความจำหลัก สามารถแบ่งตามลักษณะการเก็บข้อมูลได้ดังนี้ หน่วยความจำแบบลบเลือนได้ คือ หากเกิดไฟดับระหว่างใช้งาน ข้อมูลจะหาย เรียกว่า แรม หน่วยความจำถาวร ถ้าไฟดับข้อมูลจะยังอยู่เหมือนเดิม เรียกว่า รอม 2. หน่วยความจำสำรอง คือหน่วยความจำที่ช่วยให้คอมพิวเตอร์สามารถเก็บข้อมูลได้มากขึ้น ได้แก่ ฮาร์ดดิสก์ แผ่นซีดี และแฟลชไดรฟ์ ขั้นตอนที่ 4 แสดงผลข้อมูล เมื่อประมวลผลแล้ว คอมพิวเตอร์จะแสดงผลผ่านอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่แสดงข้อมูล เช่น รูปภาพกราฟิก จะแสดงผลออกทางจอภาพ งานเอกสารจะแสดงผลทางเครื่องพิมพ์ หรือหากเป็นในรูปแบบของเสียง จะแสดงผลออกทางลำโพง เป็นต้น เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์ไปแล้ว ถ้ายังไม่เข้าใจ ครูมีเหตุการณ์สมมุติที่จะเปรียบเทียบระหว่างเหตุการณ์นี้กับการทำงานของคอมพิวเตอร์ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าใจการทำงานของคอมพิวเตอร์ได้มากขึ้น เชิญชมเลยค่ะ การทำงานของคอมพิวเตอร์ ถ้าเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สนทนาของบุคคลสองคน การที่บุคคลที่ 1 พูดและบุคคลที่ 2 ฟังผ่านอวัยวะหู การฟังจึงเปรียบเสมือนขั้นตอนที่ 1 รับข้อมูล เมื่อได้ฟังเรื่องจากบุคคลที่ 1 แล้ว สมองจะเกิดการคิดตาม จึงเปรียบเสมือนขั้นตอนที่ 2 ประมวลผลข้อมูล ซึ่งสมองของมนุษย์จะเปรียบเสมือน CPU ของคอมพิวเตอร์ และเกิดการจดจำเรื่องราวที่มองเห็นและได้ฟัง เพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ เปรียบเสมือนขั้นตอนที่ 3 จัดเก็บข้อมูล จากนั้นจะมีการสนทนาโต้ตอบผ่านอวัยวะปาก จึงเปรียบเสมือนขั้นตอนที่ 4 แสดงผลข้อมูล เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ดูเหตุการณ์เพื่อเปรียบเทียบการทำงานของคอมพิวเตอร์ไปแล้ว เรามาสรุปกันสิคะว่า คอมพิวเตอร์ทำงานอย่างไร คอมพิวเตอร์ทำงาน 4 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 รับข้อมูล ขั้นตอนที่ 2 ประมวลผลข้อมูล ขั้นตอนที่ 3 จัดเก็บข้อมูล และ ขั้นตอนที่ 4 แสดงผลข้อมูล นักเรียนเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เอาละค่ะ หลัง
แต่เมื่อกี้นะคะเราก็ได้ดูวิดีโอจบกันแล้วนะคะสำหรับวิดีโอเกี่ยวกับการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะอุมีจะให้นักเรียนทำใบงานที่ 13 นะคะ เรื่องการทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะลูกเดี๋ยวเราสรุปจากวิดีโอนิดนึงนะคะลูกเมื่อกี้เนาะในวิดีโอนะคะก็จะอธิบายเกี่ยวกับ การทำงานของคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะมีการรับข้อมูลนะคะก่อนที่จะแสดงผลก็จะต้องมีการรับข้อมูลนะคะ ซึ่งการรับข้อมูลก็จะรับผ่านตัวเมาส์นะคะลูกหรือแป้นพิมพ์ที่เราพิมพ์ตัวเลขเพื่อที่จะคำนวณหรือการพิมพ์ตัวเลขลงไปในใบงานนะคะ เหมือนกับอุมีพิมพ์ใบงานนี้นะคะ ลูกพิมพ์ใบงานนะคะ ก็จะเป็นการรับข้อมูลนะคะ ทั้งผ่านเมาส์นะคะ แล้วก็ผ่านตัวแป้นพิมพ์ หรืออาจจะเป็นในรูปแบบของรูปภาพ รูปแบบเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการรับข้อมูลเช่นเดียวกันนะคะลูก หลังจากที่ รับข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะ มันก็จะเข้าไปประมวลผลข้อมูลนะคะ โดยอยู่ในเครื่องของ CPU นะคะเดี๋ยวเราดูในรูปนี้เลยนะคะลูก เมื่อกี้อุมีอธิบายเกี่ยวกับการรับข้อมูลนะคะ ก็จะมีตัวเมาส์นะคะ แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะคะลูก นอกจากตัวเมาส์แล้วและตัวคีย์บอร์ดแล้วนะคะ ก็จะมี จากรูปภาพนะคะ จากกล้องหรือจาก ในรูปแบบใน ข้อมูลในรูปแบบของเสียงนะคะอันนี้จะเป็นตัวรับข้อมูลอย่างเช่นตัวไมโครโฟนแบบนี้นะก็จะเป็นตัวรับข้อมูลนะคะ อันนี้หลังจากที่รับข้อมูลเข้ามาแล้วนะคะก็จะไปที่หน่วยประมวลผลข้อมูลหรือหน่วยประมวลผลกลางนะคะก็จะเป็นตัวเครื่องหรือตัว CPU นะคะก็เปรียบเสมือนกับสมองของมนุษย์นะคะในตัวอย่างที่เราดูวิดีโอเมื่อกี้นะคะ แล้วก็จะไปที่หน่วยจัดเก็บข้อมูลใช่ไหมคะลูกในหน่วยจัดเก็บข้อมูลเดี๋ยวมีจะขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าถ้าในหนังสือของเรานะคะจะไม่พูดถึงเกี่ยวกับการจัดเก็บข้อมูลแต่ถามว่ามีไหมมีนะคะหน่วยจัดเก็บข้อมูลเนี่ยจะอยู่ในตัวเครื่องของ CPU เลยนะคะเหมือนกับว่าพอมันรับเข้ามามันประมวลผลแล้วก็เหมือนกับสมองที่เราจัดเก็บความรู้นะคะจัดเก็บความพูด ความจำของเรานะคะก็เปรียบเสมือนตัวเครื่อง CPU ที่ทำงานเกี่ยวกับการจัดเก็บความจำนั่นแหละจัดเก็บข้อมูลเก็บไว้นะคะในตัวเครื่องนะ ซึ่ง ในการจัดเก็บข้อมูลนะคะก็จะแบ่งเป็นหน่วยความจำหลักนะคะก็คือ RAM กับ ROM นะคะก็จะเป็นหน่วยความจำที่มากับเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะลูกแล้วก็ยังมีหน่วยความจำสำรองนะคะลูกเป็นการเก็บ ข้อมูลผ่านอุปกรณ์เสริมนะคะเหมือนกับตัวแฟลชไดรฟ์นะคะตัวแฟลชไดรฟ์ที่เวลาเรา ทำเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บไว้ในตัวแฟลชไดรฟ์เวลาเราจะเอาไปปริ้นที่ร้าน นี่นะคะลูกก็จะจัดเก็บข้อมูลอยู่ในหน่วยความจำสำรองนะคะ CD หรือ Hard Disk นะคะ สิ่งเหล่านี้จะเป็น หน่วยความจำสำรองนะคะหลังจากที่ประมวลผลนะคะแล้วก็จัดเก็บข้อมูลเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นการแสดงผลข้อมูลหรือหน่วยส่งออกนะคะลูกในหน่วยส่งออกนะคะก็จะมีอุปกรณ์ที่เป็นหน่วยส่งออกก็คือถ้าจะ แสดงเป็นภาพนะคะก็จะแสดงเป็น อยู่ในหน้าจอภาพหรือแสดงให้เห็นเป็นภาพเลยนะคะลูกให้เราเห็นก็คือจะแสดงบนหน้าจอนะคะถ้าดูวิดีโอหรือ YouTube วิดีโอหรือดูรูปหรือดูเอกสารนะคะก็จะแสดงผลผ่านหน้าจอนะคะลูกเหมือนกับที่เรากำลังดูวิดีโอนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นการแสดงผลข้อมูลนะคะที่ผ่านหน้าจอนะ และก็ยังมีการแสดงผลผ่านลำโพงนะคะเหมือนกับที่นักเรียนกำลังฟังเสียงของอุมีพูดอยู่ในขณะนี้นะคะแปลว่าในโทรศัพท์ของนักเรียนนะคะมีอุปกรณ์ที่ ใช้ในการแสดงผลนะคะหรือหน่วยส่งออกที่มี ที่เรียกว่าลำโพงอยู่นะคะลูกพอมีลำโพงปุ๊บนักเรียนก็จะได้รับการแสดงผล เป็นเสียงนะคะลูกนักเรียนก็จะได้ยินเสียงที่อุมีพูดอยู่นะคะส่วนใบงานของนักเรียนนะคะก็จะเป็นการแสดงผลนะคะก็ผ่านเครื่องพิมพ์นะคะลูกก็คือปริ้นเป็นใบงานออกมาก็จะเป็นการทำงานของคอมพิวเตอร์ในหน่วยของการส่งออกนะคะหน่วยส่งออกก็คือแสดงผลข้อมูลนะคะลูก โอเคนะคะเมื่อกี้ก็สรุปจากวิดีโอที่อุมีให้นักเรียนดูนะคะลูก คำชี้แจงสำหรับใบงานวันนี้อุมีจะให้เราทำอะไรคะ นักเรียนจัดกลุ่มประเภทของอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่กำหนดให้นะคะโดยเขียนคำตอบลงในช่องว่างพร้อมระบายสีให้สวยงามเนาะอุมีบอกแล้วเนาะว่าอุมีชอบใบงานเวลามีสีสันสวยงามสดใสนะคะดังนั้น ให้นักเรียนระบายสีใบงานให้สวยงามด้วยนะคะ และให้เรามาตอบคำถามตรงนี้เนาะว่าอะไรคือหน่วยรับเข้ามีอะไรบ้างนะคะจาก อุปกรณ์ที่อุมียกมาให้ในรูปนะคะอะไรที่เป็นหน่วยรับเข้าบ้างหน่วยประมวลผลกลางคืออะไรมีอุปกรณ์อะไรบ้างแล้วก็หน่วยส่งออกมีอะไรบ้างนะคะลูกเดี๋ยวให้นักเรียนเขียนลงไปในช่องนี้นะ เหมือนที่อุมีได้อธิบายเมื่อกี้อุมีได้บอกแล้วใช่ไหมคะลูกว่าอุปกรณ์ชนิดไหนนะคะ ทำงานอยู่ในหน่วยไหนนะคะซึ่งอุปกรณ์ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ที่อุมียกตัวอย่างให้ก็จะมีทั้งหมด6อุปกรณ์นะคะลูกมีจอภาพตัวเครื่อง CPU ลำโพงเครื่องพิมพ์เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดแค่นักเรียนเอาคำเหล่านี้นะคะมาใส่ในช่องนะคะว่า จอภาพอยู่ในหน่วยไหนอยู่ในหน่วยรับเข้าหรือเปล่าหน่วยประมวลผลกลางหรือเปล่าหรืออยู่ในหน่วยส่งออกนะคะเดี๋ยวให้นักเรียน เขียนเหมือนที่อุมี บอกแล้วนะคะอุมีบอกคำตอบเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนาะโอเคนะคะสำหรับวันนี้ก็ใบงาน1ใบนะคะแค่นี้เนาะคำศัพท์อุมีให้เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยว ให้เราส่งใบงานนี้นะคะลงในอัลบั้มส่งงานเทคโนโลยีนะคะอย่าลืมใส่ในอัลบั้มให้เรียบร้อยนะคะลูกสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะอยู่ที่บ้านนะคะก็ ดูแลตัวเองด้วยแล้วก็รับฟังเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่บอกอะไรนักเรียนก็ต้องตั้งใจฟังแล้วก็ปฏิบัติตามเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะคุณพ่อคุณแม่ห้ามอะไรก็เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงนักเรียนนะคะอย่าโกรธคุณพ่อคุณแม่เนาะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะลูกเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะลูกไม่ได้มาที่โรงเรียนนะคะที่อุมีย้ำให้นักเรียนตลอดเลยก็คือเกี่ยวกับการละหมาดแล้วก็อ่านอัลกุรอานนะคะเราอยู่ที่บ้านเราก็อย่าลืมทำหน้าที่ของบ่าวของอัลเลาะห์ให้ดีด้วยนะคะลูกอย่าลืมละหมาดแล้วก็อย่าทิ้งละหมาดนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันอุมีจะได้เจอนักเรียนในเร็วๆนี้นะคะลูกอินชาอัลลอฮ์นะคะโอเคสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะคะลูกสำหรับอุมีก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์